ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟรีโต๊ะเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาแกล้งไอ้บอสกับไอ้ฟิล์ม1209กันนะครับผมก็วันนี้พี่จะมาแปลงร่างเป็น Hacker นะครับผมก็นะครับถ้าทุกคนรู้จัก Hacker ก็คือ Hacker มันต้องมีเทพๆใช่ปะล่ะคือ Hacker ก็แบบยังไงอะ Hacker คือ Hacker ก็แบบน่าจะโหดใช่ไหมทุกคน ก็วันนี้พี่จะมาแกล้งให้มันหนักๆนะทุกคนก็ตอนนี้นะครับมันก็กำลังจะเข้าซื้อมาทุกคนก็ใครชอบคอนเทนต์แกล้งอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้กับคนที่โดนแกล้งกันทุกคนลิงก์อยู่ใต้ช่องเลยทุกคนโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
โอเคนะผมวันนี้จะมาเล่นมินิเกมอะไรบอสมินิเกมอะไร EP 2เปล่า
ไม่ไม่ใช่มินิเกมครับ
<laughs> อ๋อไม่มินิเกมเหรออ๋อ
เอาชีวิตรอด
โอเคครับวันนี้จะมาเล่นอะไรบอส
วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกับโลกอันแสนโหดร้ายทุกคน
ใช่กับลุงพลไปุเต้นเตางอยเปล่า
ท กคน คือวันนี้พี่เป็นภูมิแพ้นะครับ
ใช่แล้ว ไปเรา
โอเค
ก็ถ้
ไม่เอา
เออตัด
าพี่แบบว่าซื้อจมูกหรืออะไร
ป่านี้ได้ไหมเราไปตัดไม้เราไม่เอาตัดไม้เราไม่เอา
เอาป่าไหนอะป่าตรงดิบชื้นนะเปล่า
ที่มันทำให้น้องน่ารำคาญพี่ขอโทษด้วยนะวัน
ป่า
ป่าไหน
นี้พี่ไม่สบายนะ
เหลืองไม่ใช่ป่าเนี้ยนู้นไปนู้นไปนู้น
ป่าละเมาะนะนำไปเลย
ป่าละเมาะพอเนาะไป let's go
อ๋อนี่เหรอต้นสีขาวนี่เหรอ
เอออยากได้แบบต้นไม้ปกติอะต้นไม้สูงมันใน
เออ ใช่
อยากได้เหรอ
นี่ไปไง
เรามีแผนจะทำอะไรไหมวันเนี้ยสร้างบ้านอะไรเงี้ยบอสลง
กูไม่ให้กูจะเผา
วัน
เหมืองเก็บ
ต้นไม้
นี้
เพชรอะไรเงี้ย
มึง
วันนี้อย่างแรกเลยนะเราต้องเจอที่เรียกมังกรเราต้องไปมังกรให้ได้วันนี้แหละ
มังกรเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหยากไปยากไปบอส
<laughs> ยากไป ยากไป
อยากได้เหรอ
เออเจอเพชร
โอ้โห
ไม่ให้หรอกต้นไม้อ่ะไม่ให้หรอกน
พอแล้วเจอเพชรก็ยากละ
จะไปเราจะเอาเจอเพชรใช่ไหมวันเนี้ย
ะ
ใช่แล้ว
ถ้าเราไม่เจออะดินไดช่องไอ้บอสเหรอ
ใช่แล้วฮะ
อ๋อเอาไอ้บอสทำไมกูค้างเอาไม่ค้างคราฟของผิดเอ้ยไปบอสไปไหนแล้วอะเฮ้ยเฮ้ย
ดูตัดไม้อยู่อะไรฟิล์ม
ไอ้บอสมีซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ฆ่ากู
ไม่เหรอกลัวเปล่า
ช่วยกูด้วย
มันจะยัดต้นไม้ทุกคนจะเผาต้นไม้มันนะ
ไม่กลัวไม่กลัวมันถือ shovel ด้วยอะโอเคโอเค
เฮ้ยเอาวะอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันใส่ชุดอะไรได้ไม่รู้
ได้เหรอไม่ให้หรอกนะ
มัน คือป่าหิมพานต์
เออ
ตอนนี้แหลกมาก
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ตามันแดงก่ำเลยไอ้บอสเฮ้ยเอาทำไมไฟไหม้อะบอส
ฟิล์มแป๊บนึง
ไอ้บอสไฟไหม้
เฮ้ยไฟไหม้อะไรวะ
มึงเผาป่าเปล่า
เขาอะไรโอ้โหโคตรแหลกถึงว่า
โอ้โหเดี๋ยวเราไปจากที่นี่กันไหมโอ้ตีโคตรแรงเลยซอมบี้อะเก็บแอปเปิลด้วยเราจะไปที่อื่นกันไอ้บอสเราไปที่อื่นกันเร็วๆๆเดี๋ยวมันไหม้เราไม่ใช่แล้วหรอก
ไปก่อนไป แหลกจัดฟิล์มนี้
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วย
เราไปตั้งหลักบนเขาไหมไม่มีต้นไม้ดิ
เออไปบนเขาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีลาวาด้วยเฮ้ยลามะ
เฮ้ยบนเขาเหรอ
เฮ้ยลามะลาวา
ถ้าสร้างบ้าน Hacker มันจะขึ้นมาบอกว่าวะมันจะขึ้นมาเจอปะ
ลามะลาวาเท่ากับลาวุ ชึบโอเคครับตอน
ลาวุ
แบบ
นี้เรากำลังทำขวานนะครับผมนี่
อยู่ไหน อุ้ยไอ้ฟิล์มไหม้ทั้งป่าเลย
ว่า ว่า
ไหม้
ไม่ใช่แล้วมันคือมันจากไหนอะมันจากไหนวะไฟอะ
เละเลยอ่ะ เออใครพ่นไฟวะ
อ๋อนี่ไงเดือนเมษาอากาศร้อน
อ๋อเออเนาะมันก็เลยแบบไฟมันก็เลยไหม้ป่า
ใช่อากาศเฮ้ย ไอ้บอสมันตามไม่หยุดว่ะ
เออไอ้ฟิล์มตีทำไมเนี่ย
ฮะไม่ได้ตีนะเฮ้ยมันตามไม่หยุดอะเอ้ยได้ก่อนอะเอามันนี่ไปอะเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ
เฮ้ย ได้เกาะวะ อุ้ย เฮ้ยโคตรเท่
เท่จริงเฮ้ยบอสบอส อะไรวะ
ฟิล์ม มี
ลามะมันพ่นลาวาใส่กูเหรอ
มันร้อนนะช่วงนี้ลามามันก็เลยพ่นไฟ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ย
ฟิล์มไอ้บอสโดนไอ้บอสโดนไอ้บอสโดน เออตีไปแล้ว
อย่าไปเผลอคราฟของแล้วอันนั้นนะ
เฮ้ยฟิล์ม
เดี๋ยว ทำไมหาน้ำไหมหาน้ำกันไหมเฮ้ยอะไรวะบอสไฟมันไหม้ร้อนขนาดนี้เลยเหรอวะ
ทำไหม เออลืมบอกว่าเราจะให้อาหารคนละครึ่งเลยนะทุกคนเพื่อความง่ายและสะดวกในการถ่ายทำ
ใช่ครับผม
คนละครึ่งแตก
เฮ้ยไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอสทำไมกูโดนนะ
ทุกคนเราจะเคลียร์ของในตัวพ่อแม่งนะ
เฮ้ยฟิล์มระวัง
ไอ้บอสจะตายเลือดเหลือ
เคลียร์ของในตัวไปครับ
ฆ่าลามะ
สองสอง
เคลียร์ของในตัวทุกคนนะครับ
สอง บ้า บ้าเออ
ทีพีมาทีพีมา
เอา TP เหรอ
เออเอาของหายเอาไอ้ฟิล์ม
TP เอา
เราของหายทั้งตัวเลย
พี่เป็น Hacker ครับเพราะวันนี้
เอาทำไมของหายอะ
อะไรเราทำไม
พี่เป็น Hacker
อะไรครับนี่
ทำไมของหายอ่ะไอ้บอสโดน
ครับ
มึงดูป่าดิ
แฮก ไอ้บอสโดนแฮกฟิล์มไอ้บอสโดนแฮก
โดนแฮกคอมเหรอโดนแฮกคอมเหรอ
เออของหายหมดเลยเออ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเออหุยเฮ้ยแล้วขี่ลามะหนีได้ไหมแล้วขี่ลามะหนีได้ไหมหนีเออกูรอดแล้วกูรอดแล้วบอส
ตีเพื่อเอ้ยโอ้ย อุ้ยดีนะที่ตีเมื่อกี้ ถามว่าขี่ไหมลามะขี่ไม่ได้
รอดแล้วฮะมีกูรอดแล้วไงนี่นี่รอดอยู่
รอแล้ว
ไม่มีใครทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสตีกูทำไม
ไม่ได้ตีไม่ได้ตี
ไอ้บอสตีลามะทำไม
ไม่ได้ตี
เอา เอาได้ best friend forever เลย เอาไอ้บอสนั่นมันน้องน้องรักกู
<laughs>
มาเนี่ยมาเนี่ยปับปับปับ
จะตายฟิล์ม
ปับนี่ไงเป็นไง
ตัดไม้ฟิล์มตัดไม้
ตัดไม้โอเคตัดไม้ตรงนี้กันดีกว่า
ป่านี้ตรงนี้โอ้ยไม่ทั้งป่าเลย
โอ้ยมันยังเหลือซากอยู่อ่ะเออว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เสียงอะไรเสียงอะไรฟิล์ม
เสียงอะไรวะเสียง
เมื่อกี้ค้างเลยเสียง
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็น
เฮ้ย
missile ว่ะเฮ้ยบอส
ไหน
missile พาเพลินอะไรบนข้างบนไม่รู้ว่าเมื่อกี้นะแล้วสร้างบ้านหลบภัยกันไหมว่า
สายปลาเพลินโอ้ย
บ้าเปล่ามันมี missile ได้ยังไง
ไม่รู้ว่ะ
1 นาทีทุกคน
ไปเราเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน
นาซาส่งมาอ๋อโอเคโอเค
นาซาส่งมา
นาซาส่งมาดิประเด็นนะนี่ทุกคนเดี๋ยวเรากำลังตัดไม้เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะได้ยินเสียงปะ
ได้ยินเสียงฟิว
ปี อะไรเงี้ย
เออแล้วก็ตู้
ปึ๊บ บัม เฮ้ยได้ยินไหมได้ยินไหม
เออ
มันเหมือนอะไรสักอย่างเลยอะอะไรมันคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยไอ้บอสอะไรวะมันคืออะไรเออ
เอ้ยฟิล์ม
มันมีคนยิงระเบิดมาหากูเมื่อกี้เนี่ยกูไม่รู้มันคืออะไรกูเลยไปดูเล่น
<chuckles>
เนี่ยอะไรวะมีอะไรอะนี่นี่บอสนี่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 
ไหน เฮ้ย ฟิล์ม
บัมเลยไงมาจากไหนวะ
โอ้ อาหารหายเลยไออาหารที่เราไว้
อานหายเลยเหรอแล้วต้องหาใหม่อะดินี่ฆ่าแกะตรงนี้ได้ไหมแกะโดนไฟไหม้น่ะ
นะแกะโดน burn
บับ
ไอ้ฟิล์มมันโอ้โห
burn baby burn
ทุกคนเราจะเคลียร์ของมาอีกรอบนะ
ตรงนี้มันถิ่นอาถรรพ์หรือเปล่าฟิล์มต้นไม้พังอะไรเนี่ย
อาถรรพ์ 007X เหรอ
เออ
เฮ้ยเอา
เรา อาจจะเจอ SCP ก็ได้นะทุกคน
ไอ้บอสเอาทำไมที่ขุดกูหายวะ
ทำ safe day
เออของหายหมดเลยเอาอาหารก็หาย
ปรับตอนเช้าแป๊บนึงทุกคนเราจะปรากฏตัว
เราโดนแฮ็ก
โดนแฮ็กเหรอ
นี้ไหมทุกคน
เออฟิล์ม
ไม่น่าจะโดนแฮ็กได้นะ
bedrock อยู่ไหนวะ
เก็บขนแกะทำเตียง
แกทำเตียงเหรอ
เออ
แล้วใบไม้นี่ทำอะไรได้ไหม
ทำไม่ได้แต่ไอ้หญ้าเนี่ยไอ้หญ้าเขียวๆเนี่ยขุดแล้วมันมีสิทธิ์ได้กระเทียมนะ
กินได้ปะ เหรอ <laughs> เตียงมันทำอะไรตั้งแต่ EP แล้วนะมึง
จึ๊กโอเค
กระเทียมมันกินได้กระเทียมมันเอาไปกินได้
อ๋อ
เออ
ไม่ขมเหรอมันจะอร่อยเหรอ
ผมมันอร่อยอร่อยมันกินได้มันประทังชีวิตเนี่ย
อ๋อ
ข้าคือแฮกเก
เฮ้ยมีเหล็ก
นะของกินมึง
อร์
ไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยไอ้บอส Hacker
ไหน
แล้วกูจะ Hacker
เอ้ย
Anonymous Anonymous เฮ้ย
เอ้ยอันนี้ไม่
เฮ้ยอะไรมาเฮ้ย
ไอ้ไม่บอกแล้วว่ามนุษย์มันละมุดลำใหญ่
มึงลำใหญ่อะไร
ลิ้นพัน ไอ้บอสเฮ้ยเราขึ้นไปข้าวได้ไหมบอสบอสมึงรอไว้มึงรอมา
เฮ้ย เฮ้ยมันปาระเบิดฟิล์ม
ขึ้นไปข้าว ฮะฮะไม่เห็นกูไม่เห็นกู
ระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยอะไรอะอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยโคตร โคตรดังเสียงโคตรดังเสียงโคตรดัง
เขาดังดังยิงดังยิงฟังเสียงก่อน
ดังดัง ฟิล์มระวังฟิล์ม Hacker ฟิล์มมัน Hacker นะ
เฮ้ยตบ
ลงมา
เลือกคนละหนึ่งเลยบอสเลือกโอ้โห
พี่เบอร์ฟิล์มตาย
ค้างเอือค้างเลย
ไม่โดนไม่โดนเราห้าไอ้โง่ โดนไหมโดนไหม
บอสเดี๋ยวกูทีวีไปหามันนะ
เออ ครับ
เฮ้ย
ตา
เฮ้ยอะไรอะ
<laughs> เสียงโคตรดังเสียงโคตรดัง
ตายเหรอมึงทีวีมามึงทีวีมา
ไม่อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
เฮ้ยบอสบอสกูหลบกูหลบ หลบหลบหลบบอสกูหลบว้า หลบหลบนี่หลบตรงนี้หลบตรงนี้เลย โอ้โห
ฟิล์ม ระวังระวัง
เราต้องตัดไม้ทำไอวอลบอสไอวอล
เออเราต้องทำไอวอลว่ะแอปเปิลว่ะตอนนี้
เราทำไมเอ้ยเอ้ยมันยิงไม่ได้บอสมันยิงกูไม่ได้
เราอยู่ในถ้ำไหมเราลงไปในถ้ำ
ได้นะได้นะว่าไทถ้ำแล้วก็ปิดอุดไว้อะไรเงี้ยเนาะ
ตัดไม้ก่อนเอามานิดนึงก่อนเอามานิดนึงก่อน
ดูม
เออ ไม่รอดบอสในถ้ำก็ไม่รอด
ฟิล์ม แตก
ในถ้ำก็ไม่รอดนะบอสในถ้ำอ่ะ
ทำก็ไม่รอด
เมื่อกี้อยู่ไหนวะนู่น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 โอ้เฮ้ยตัดไม้มาจากตรงนี้เลยโอเค
อะไรวะเนี่ย ไป
อยู่ไหน
มันเห็นมันเห็นมันเห็น
เฮ้ยอะไรวะ
ออกตามล่า
ใช่หรอแล้ว Hacker มาในมายคราฟได้ไงวะ
มันแฮกเข้ามาไง
เออว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วฟิล์ม
เฮ้ยในเฮ้ยเฮ้ยรอดรอดบล็อกรอดรอดจุกกูจุกกูจุกกูจุก
เฮ้ยอ่ะ มันเป็น Hacker นะฟิล์มมันจะไม่เห็นได้ไง
มันไม่เห็นกูอะ
มันเป็น
เฮ้ย
มันเห็นแล้ว
บอส
ไม่เห็นได้
เฮ้ยไปไหนแล้วอะ
อยู่ไหนวะ
เป็นไง
เฮ้ย
กู
เอาว่ะ
อยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกู
Hacker โง่จัด Hacker โง่จัด
บอสมาบอสมา
เป็น Hacker ที่โง่จัดเอ้ยเสียงอะไรไอ้ฟิล์ม
เฮ้ย ตลบหลังกูตลบหลังมันบอสกูตลบหลังมันเออเออเออ
ไอ้ฟิล์มไม่นะ
เฮ้ยไม่นะคือ
ไอ้บอสโดนไอ้บอสโดนไอ้บอสโดนไล่ไอ้บอสโดนไล่
บอสโดนเหรอ
ไอ้บอสหลบไอ้บอส The Matrix
มาบอสกูมาแล้ว กูมาแล้ว The Matrix ว่ะ
ไอ้บอส The Matrix อ่ะ
นี่เก็บบล็อกเก็บบล็อกได้เก็บบล็อกได้เก็บบล็อกเอาไปสั่นต่อที่พ่อทำได้มันนี่นี่นี่บอบ
ได้เก็บ
กูล่องหนก่อนดีกว่านะทุกคน
เราเก็บ stone มาแล้วโอ้โหบล็อกเต็มเลยบอสเอาไปโลกกำบังสร้างบ้านกันได้นะ
เฮ้ยเอาว่ะ
เคลีย
วิถีคนจนเฮ้ย
เฮ้ยฟิล์มใครตีไอ้ฟิล์มใครตีไอ้ฟิล์มใครตี
เอา มึงเป็นคน
ของ
เอาของหาย
ตีกูตีกูเ
เคลียร์ของ
เอา
อาของหายอ่ะมัน hack คอมเราอะบอส
skeleton มา skeleton มาทุกคน
มันแฮกเกมตัวเกมเราอะเอาไงดี
มัน hack OP วะเนี่ยมี OP ได้ไงเนี่ยอะไร
เฮ้ยฟิล์มระเบิด ปาระเบิดฟิล์ม
ไม่เห็นมีใครเลยไม่เห็นมีใครเลยอะเฮ้ยระเบิดเฮ้ยจิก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 เอื้อเอื้อจิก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 เอื้อเอื้อตกตาย
เออ
ตกตาย อะไรเนี่ย
เออจ้า
เอื้อโอ้โห
ไอ้ฟิล์มมันแฮกคอมเรา
สร้างบ้านมาสักหลังนี้ไหม
แล้วเราจะเล่นกันยังไงอะเราจะเจอ diamond ไหมอะ
เราจะเจอ diamond ไหมเนี่ย
ฮะ เรายังไม่เจอ diamond เลยบอสเราเข้าถ้ำกันไหม
สร้างบ้านยังไงวะ
เราลงถ้ำแล้วเราแค่แบบเห็น
เราต้องแอบในถ้ำอ่ะ
แร่ diamond ปุ๊บเท่ากับชนะเลยไหมจบไปเลย
เฮ้ย
ใช่จัดไปจัดไปจัดไปตามตามตามมาตามมาตามมา
คนดูดิ เฮ้ยสร้างบ้านได้ด้วย
โอ้โหจะถ้ำไม่เหลือแล้ววะเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บอสไอ้วะเนี่ย
ว่าแหลกอะไร
โอ้โหบ้านไอ้บอสมีบ้านด้วยบ้านมาได้ไงวะ
แหลกโอ้ยแหลก
Hacker แฮกบ้านมาเหรอบอส
เออมันแฮกบ้านเข้ามา
แล้วเข้าไปยังไงอะขุดไม้ตรงนี้เหรอ
ทางเข้าอยู่นี่ฟิล์ม
อันนี้กูเข้าได้แล้วบอสอุ้ยมีกล้องอะไรด้วยไม่รู้ บอสมีกล้อง
ไปด้วยไปด้วยเราด้วยเราด้วย
มากล้องมีของไหมไม่มีของเลยอะเฮ้ยของหลอกว่ะเฮ้ยมีต้นไม้ตรงนี้เฮ้ยเราก็แอบไว้ในนี้ได้ดิบอสจังหวะเนี้ยใช่ไหม
โอ้ยกล่อง ถ้ามี เออว่ะอันนี้กงอะไรเนี่ย
กงสวนพระเยซูหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยฟิล์มมันมองมันเห็นมันเจอเรามันเจอเรามันเข้ามาได้
โดน ไหนไหน เฮ้ยแอบแอบบอสแอบแอบแอบกูมา
อะไร มันจุดไฟฟิล์มมันจุดไฟฟิล์มมันจะไหม้
จุดไฟเอากูแอบบอสกูแอบบอสกูแอบแอบอยู่บอสกูแอบอยู่
สวยแล้วฟิล์มบ้านไหม้ฟิล์มบ้านไหม้
ทำไมหรอ
เออบ้านมันจะไหม้เอาฟิล์ม
แต่กูแอบอยู่นะแต่กูแอบอยู่นะบอสแอบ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 บอสแอบแอบแอบ
<chuckles> แอบไม่เห็นมันไม่เห็นมัน
ไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นเรา
ไอ้ฟิล์ม
อะไร
มันไม่เห็นจริงเหรอ
ไป ไม่เห็น
ฟิล์ม
เอ้ยเอ้ยบอสคันกูบอสกูไม่เห็นมันไม่เห็นมันแฮกเข้ามาไม่ได้แฮกเข้ามาไม่ได้
เผาทำเป็นเผาทำเป็น
มาเลยไอ้บอสมาดีมาดีมาดี
ฟิล์ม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 
สวยอะไร
ฟิล์ม ได้อยู่ได้อยู่คุณลงฟิล์ม
อะไร คนลงนี่ว้าว
ตูม
โอ้โหโบเลยบอสโบโบ
ฟิล์มฟิล์มมันจุดไฟ
เหลา
ไปละลาก่อนลาก่อน
เหลามีอะไรยืดดูเหลาเหลามีอะไรยืดดู
สาวสาว I love you ดู
เฮ้ย แอบเฮ้ยตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำ
ฟิล์ม ไอ้บอสโดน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 ไอ้บอสไอ้บอสจะตาย
บอสโดนไอ้ฟิล์มรอดอ่ะประเด็นอ่ะไอ้บอสโดนไอ้ฟิล์มรอด
ไปแล้วจ้า
พิมพ์ไหนวะ
ใช่เหรอ มันกลับมาหาฟิล์มละ
ใช่ใช่ ใช่เหรอ
เฮ้ยยา
เฮ้ยเสียงอะไร
มันเล็งไอ้บอสมันเอ้ยมันเล็งไอ้บอสไม่โดนมันเล็งไอ้ฟิล์ม
นาฬิกาปลุกเปล่า ใช่เหรอเฮ้ยกูได้อาหารแล้วกูได้อาหารบอสบอสกูแอบเนียนกูแอบเนียนบอสกูแอบเนียน
รอให้ตาย
ทีพี
มันจะฆ่ามันยังไงวะบอส
ไม่รอ
Hacker อะ Hacker เลยด้วย
ไม่รอตาย
เอื้อ
เรียบร้อย
Hacker
เออแตก
เออแหลกเออกูแหลกอ่ะ แหลกจริงกันทิ้งแดงเหลืองอ่อย
บ้านแม่งไหม้หมดเลย
แล้วมันไปเฮ้ยไอ้บอสไป Hacker มันไม่รู้มันไม่มีโปรมองบอส
นี่ไง ใช่ใช่ใช่มันไม่ได้ทำโปรมอง
แน่ใจเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุดไว้อุดไว้เออนี่ไง
สวยแล้วเนี่ยเราก็รอดแล้วบอสเราก็แค่หาเพชรเว้ย
เออเนี่ยมีไม้พอดีเนี่ย
ใช่แล้วก็แค่หาเพชรเรื่อยๆเว้ยแค่นี้ก็รอดแล้ว
อืม อยู่ไหนน
หรือไม่เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่
ะ
<chuckles> เนี่ยรอดแล้ว
เสียงใกล้ๆเลย
เออเราก็ชนะได้เรานอน
รอดแล้วบอส <chuckles> แค่นี้
เรานอนนะ
เฮ้ย ไปตัดไม้เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยมันเงียบเลย
เออ Hacker
ไอ้บอสมัน
Hacker
warp มา
ไอ้ฟิล์มอุด
อีแต่ Hacker อีแต่ Hacker
รู้ขุดออกขุดออก
Hacker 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 ปับปับเอ้ย Hacker เฮ้ยกู Hacker เอ้ย Hacker ปับปับ
อย่า
<laughs>
ซอมบี้จัดการ Hacker หน่อยลุกเร็วเฮ้ยมันไม่สนซอมบี้เลย
เฮ้ยบอสกูช่วยบอสกูช่วยกูช่วยแล้ว
ฟิล์ม help me
บอสกูช่วยแล้ว
help me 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 ฟุบอุด
เดี๋ยวกูจะตลบหลังมันตลบหลังมันตลบหลังมันอ้า
ได้เลยได้เลยได้เลย
กูตลบหลังมัน กูตลบหลังมันบอสตลบหลังมัน
ไอ้ฟิล์มไอ้บอสจุกไอ้บอสจุกไอ้บอสจุก
ใช่เหรอเดี๋ยวจะตัดไม้กูตัดไม้ก่อนบอส
เออ
กูตัดไม้แป๊บนึงนะ
มันตัดไม้มายิงไอ้บอสเลยฟิล์มซอมบี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกูขอ Hacker เอา Hacker หายตัวไปแล้วเดี๋ยวขอแฮก
ฟิล์มซอมบี้
เฮ้ย
ซอมบี้ฟิล์มซอมบี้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 
อ๋อ แป๊บนึงนะกูจะขอ Hacker เป็นพันธมิตรไว้บอส
ว้า
เออ
มันทมิตไปดิ
<chuckles> ตายเลย
โอ้ตายเลยฟิล์ม
ไม่ได้ก่อนเป็นพันธมิตรเหรอวะ
นี่ก็ขอ Hacker เป็นพันธมิตรบอสดูนะ Hacker อยู่ไหนแล้ว
เออเรา
Hacker เอา Hacker หายอ่ะ
เอาป้ายฟิล์มมาหาป้ายหาป้ายมาหาป้าย
ป้ายอยู่ไหนป้ายอยู่ไหนมึงทำป้ายดิกูให้ดอกไม้ Hacker เว้ยประเด็นอะ
เฮ้ยได้เด
นี่มา
Hacker อาจจะเป็นพันธมิตรเรา
แล้วขอใช่แล้วขอพันธมิตรแล้วกูจะเอาบล็อกอุดมันบล็อกมึงเตรียมอุดมันนะ
ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้อง อะอยู่ไหน
Hacker อะไร
อะไรมันคืออะไรอะบ้านเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าอะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยอะที่ขวาเปล่าเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
แป๊บนึง Hacker
เฮ้ย Hacker พันธมิตร Hacker พันธมิตรนี่ Hacker มายืนตรงนี้ Hacker อยู่ตรงนี้นี่ Hacker นี่ Hacker เอาดอกไม้ไป บอสอุดบอสอุดบอสอุดบอส
เออ อุดไว้อุดไว้ฟิล์มมันหลุดคอ
เฮ้ยหนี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  หนีหนีหนีเฮ้ยกูหนีบอสกูหนีรอดกูหนีรอดกูหนีรอดอุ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 ด
ฟิล์มสวยหนีไปหนีไปหนีไป
ชึบชึบกูเนียนมากบอสกูเนียนมากกูเป็นสายจุกในตำนานเว้ยอ๋อ
เฮ้ย
นี่ไงตำนานตำนานตำนาน
มึงก็จะหลอก
ฟิล์มเดี๋ยวไอ้บอส
ตำนาน
แฮกเกอร์เหรอวะ
จะปักป้ายว่า
ปักป้ายว่าอะไร
Hacker Hacker
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Hacker พันธมิตรก่อน
เป็นมิตรกันนี่ไง
เป็นมิตรกัน
นี่ เออมันมิตรกัน
เนี่ยมีกัน
เฮ้ยมันตอบด้วยมันตอบ
นี่แฮก เฮ้ยตอบกลับว่ะ
มีตอบด้วยว่ะตอบ
ไอ้ว่ามีป้ายอีกวะ
มีอันนึง
ขอหน่อยดิขอหน่อยดิอะไรวะได้สุขสันต์วันโกหก
ได้สารวัตรเอาไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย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 ว่ากูจู Hacker
สุขสันต์วันโกหกไอ้ฟิล์มสุขสันต์วันโกหก
เฮ้ย ว่ากูจู Hacker ไอ้บอสกูจู Hacker
หนีเอา
ไอ้บอสกูจู Hacker กูจู Hacker กูจู Hacker ไอ้บอสไอ้บอส เฮ้ยหลงกล
โอเคทุกคนหลังจากนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ใครชอบเลยกดไลค์ subscribe กับพี่นะทุกคนก็
แฮกเกอร์มันหลงกลกูเลยไอ้บอส โอ้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
นี่
See you again บ๊ายบาย
ปักป้ายเรียก Hacker ก่อน